안녕하세요นะทุกคน ตอนนี้เรากำลังจะไปกินบุฟเฟ่กันที่ตึกใบหยกนะ
ใครมาตึกใบหยกครั้งแรกมากองกันตรงนี้
เขามีที่จอดให้เยอะมาก ชั้น 6 ถึงชั้น 13
อีฉันมาสายก็เลยต้องจอดชั้น 12 ไปจ้า ภายในก็จะประมาณนี้เลย แล้วก็เจอคุณหลานนะคะ เขาเดินมารอก็คือให้เขาเช็คอินรอเนาะ
ระหว่างที่รอพนักงานยิงบาร์โค้ดให้เราก็เดินไปชมวิวกรุบๆนะจ๊ะ สวยมาก ขนาดกลางวันยังสวยแล้วกลางคืนละเธอ สองน้าหลานก็คือเมาส์มอยถ่ายรูปกันฉ่ำปะได้เวลาขึ้นลิฟต์ละ ไปชั้น 77 กัน ใครเป็นบ้างเธอ คือพอขึ้นชั้นสูงแล้วก็คือหูอื้อไปจ้า ฉ่ำมาก อื้อตั้งแต่ช่วง 50 60 70 เนี่ยเริ่มอื้อแล้วต้องกลืนน้ำลายละ ลืมบอกไปสำหรับรถยนต์นะคะ จอดฟรีได้ 4 ชั่วโมง นำบัตรที่ได้เอาขึ้นมาแต้มชั้น 18 เสร็จแล้วจะมีพนักงานถามว่ามาบุฟเฟ่ใช่ไหมครับ
นะ
เขาก็จะกดลิฟต์ให้เราเลยชั้น 77 นะคะ แล้วก็เดินขึ้นบันไดมาอีกหนึ่งชั้นเป็นชั้น 78 บุฟเฟ่รอบนี้นะคะ ราคาเต็มที่ 600 บาท แต่เรากดโค้ดใบหยกได้หัวละ
B17A จ้า
499 บาทนะคะ
อันนี้
อ่าโอเค
เสร็จแล้วก็มายืนต่อคิวนะคะ พนักงานเขาก็จะเดินพาเราไปที่โต๊ะนะคะ ตามในใบจองของเราเลยว่าเราได้นั่งโต๊ะไหนนะ บรรยากาศข้างในก็จะแบบว่าคึกคัก เพราะว่าวันนี้เป็นวันหยุด พอเราถึงโต๊ะนะคะ เราก็จะวางกระเป๋าก่อนเลย อันดับแรก วางกระเป๋าปุ๊บ เราก็จะไปตักอาหาร ตักให้พอที่จะกินเซตแรกนะคะ นี่เลย เมนูแรกที่เรามาเลยก็คือแซลมอนซาซิมิโอ้ยคุณหลานเป็นไรก่อน <laughs> วันนี้นางมีความสุขจ้า เพราะว่าน้ามาเลี้ยงวันเกิดย้อนหลังให้ นางเกิดวันที่ 24 กันยาที่ผ่านมานะ ส่วนน้าก็ 24 เหมือนกันแต่ 24 มิถุนามีความคล้ายนะว่าไป เมาท์มอยกันพอสมควรละ ไปกินกันเลยจ้า
ผัดเถอะ อันไหนคะ อันนี้ใช่ไหม อร่อยไหมคะ <laughs> เป็นไงคะ อร่อยไหมคะ
ดี
<laughs>
อืม โดน นะโดนแบบ อืม อร่อย
นะคะ เป็นเขาเรียกอะไรหอยตลับ หอยตลับ อร่อย มันแบบหวานๆ กรุบๆ น่ากินมาก
เจ้มจนมาก
ของตึกใบหยกค่ะ แบรนด์ใบหยกเลย อันนี้รสชาไทยค่ะ เข้มข้นเวอร์ ชาไทยตีหน้าแบบ300%นะคะ อันนี้ ชาเขียวนะคะ
รีวิวแบบโคตรที่จริงใจ
ชาเขียวตะโกนมากค่ะเลิศ
ไม่กินไม่ได้แล้ว
แค่พุ่งออกนอกตึก
ต้องลอง
แค่พุ่งออกนอกตึกไปเลย
อร่อยจริงค่ะรีวิวแนะนำ
โอเคค่ะโอเค หลานของฉัน
อร่อยค่ะ
confirm ว่าอร่อยจริง
ไอติมตึกใบหยกอร่อยไอติมตาใบหยกอร่อยค่ะ
confirm ว่าอร่อยจริงจ้า ใครอยากมาทานบุฟเฟ่ตึกใบหยกนะคะ จองผ่านเว็บไซต์ใบหยกสกายโฮเทลได้เลยค่ะ เดือนตุลายังมีวันว่างอยู่นะเธอ มีตั้งแต่ที่
วัน
14 ไปจนถึงสิ้นเดือนนะ แล้วก็ช่วงเวลาที่สามารถจองได้ก็คือช่วง 11 โมง ไปจนถึงบ่ายโมง แล้วบ่ายโมงไปถึงบ่าย 3โมงนะจ๊ะ 2 ชั่วโมงเต็มจ้า
ระยะเวลาทานบุฟเฟ่ต์
บุฟเฟ่ใบหยกฉบับสับละเอียดสำหรับวันนี้ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย